สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ แอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขดีๆ ตัวเลขดังๆ เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และก็ทางช่องก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ คำเตือนเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ เราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของม้าวิ่งนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งก็ให้วิ่งบนที่หลัก 1 นะคะ ส่วนตัวเลขก็ได้ให้ 31 กับ 61 นะคะ ต่อด้วย 3 ตัวหางเดียวนะคะ 031 ค่ะ ต่อด้วยวิ่งล่างที่หลัก 8 นะคะ ตัวเลขก็ได้ให้ 83 กับ 86 นะคะ คุณผู้ชม ก็ แอดก็ชอบ 86 นะคะ คุณผู้ชมเลขสวยค่ะ ถ้าชอบเหมือนแอดก็ไปจับจองลอตเตอรี่เอาไว้ได้นะคะ แอดก็ไปจองมาแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม 8668 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางหวยคำชะโนดนะคะ ซึ่งก็ได้ ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวหางเดียวนะคะงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งก็ได้ให้ 651 นะคะคุณผู้ชม ก็ให้มาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ใครชอบก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้นะคะ เลขหางเดียวนะคะ ไปอัปเดตต่อกันที่มิสเตอร์บอลนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทย เลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ 64 65 67 68 69 79 74 และก็ 75 นะคะ ตาม 78 นะคะ ต่อด้วยตัวเบิ้ลนะคะ นั่นก็คือ 66 แล้วก็ 77 นะคะ ต่อด้วย 3 ตัวค่ะ ซึ่งก็มี 964 064 065 แล้วก็ 965 นะคะ ตัวเด่น 2 ตัวบนล่างก็มี 67 68 69 แล้วก็ 79 นะคะ แอดก็ชอบ 6886 ตัวเดิมนะคะ คุณผู้ชม ก็ไปชนกับเลขดังของอาจารย์ชัด ธรรมบารมีนะคะ คุณผู้ชม 8668 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 สิงหา ซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขมา 3 หลักนะคะ ซึ่งก็มีหลัก 6 หลัก 8 แล้วก็หลัก 9 นะคะ หลัก 6 ก็มี 61 63 แล้วก็ 68 นะคะ ต่อด้วย 81 83 และ 89 ค่ะ ต่อด้วยหลัก 9 91 93 และ 96 นะคะ เลข 6 ก็ยังมาแรงอีกเช่นเคยนะคะ 6886 นะคะ หลัก 6 นะคะคุณผู้ชม ไปต่อกันอีกที่หนึ่งแนวทางนะคะ ซึ่งก็ให้แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ให้ตัวเด่นที่หลัก 6 หลัก 8 แล้วก็หลัก 9 นะคะ 3 ตัวก็คือ 698 นะคะ หางเดียวนะคะคุณผู้ชม ตัด 2 ตัวก็ 98 นะคะ 8998 นะคะ ตัวเดียวกันนะคะ 9 กับ 6 ก็ตัวเดียวกันนะคะ 9868 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางหมาน้อยคอยรักนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางชุดสรุปเลขท้าย 2 ตัวบนนะคะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม ซึ่งก็ได้ให้เลขเน้นคือ 51 กับ 62 นะคะ ต่อด้วยตัวรอง 61 กับ 52 ค่ะ ต่อด้วยชุดสรุปล่างนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขเน้นที่ 74 กับ 94 นะคะ ตัวรองก็คือ 73 กับ 93 ค่ะ ใจมักก็จัดไปโลดนะคะคุณผู้ชม ท้ายนี้แอดก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และแอดก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ